คำขวัญประจำตำบลควนหนองหงส์ เมืองเกิดใหม่ ใจรักงาม ยางน้ำดี มีลูกรัง หนึ่ง สภาพภูมิศาสตร์ แผนที่ตำบลควนหนองหงส์ ขนาดของตำบลควนหนองหงส์ ตำบลควนหนองหงส์มีเนื้อที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ หรือประมาณ เจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร อาณาเขตตำบลควนหนองหงส์ ทิศเหนือติดกับตำบลนาหมอบุญ อำเภอจุฬาภรณ์ ทิศใต้ติดกับตำบลเขาพระทองและตำบลท่าประจะ อำเภอชะอวด ทิศตะวันออกติดกับตำบลบ้านตูล อำเภอชะอวด ทิศตะวันตกติดกับตำบลน้ำตก อำเภอทุ่งสง สภาพอากาศ ตำบลควนหนองหงส์มีลักษณะภูมิอากาศแบบเขตศูนย์สูตร อยู่ในอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศชื้นตลอดปี มีสองฤดูกาล ประกอบด้วย ฤดูร้อน อยู่ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์และเดือนเมษายน ฤดูฝน อยู่ระหว่างเดือนพฤษภาคมและเดือนตุลาคม พืชประจำตำบลควนหนองหงส์ พืชประจำตำบลควนหนองหงส์นั้นมีอยู่ห้าอย่าง ได้แก่ หนึ่ง จำปูน สอง เล็บเหยี่ยว สาม ชบาเหลืองจิ๋ว สี่ ชบาแดง ห้า จำปี สอง ประวัติความเป็นมา ที่มาของชื่อตำบล ความเป็นมาของชื่อควนหนองหงส์นั้น เดิมทีที่ทำเลจุดที่ตั้งศูนย์กลางของตำบลเป็นที่สูง และมีหนองน้ำอยู่หนึ่งแห่ง ไม่ว่าพื้นที่รอบหนองน้ำจะแห้งแล้งสักเพียงใด แต่หนองน้ำแห่งนี้จะมีน้ำอยู่ตลอด ทำให้นกชนิดหนึ่งมาเล่นน้ำเป็นประจำ ชาวบ้านสมัยนั้นเล่ากันว่านกชนิดนั้นคือหงส์ ชาวบ้านเลยตั้งชื่อว่าควนหนองหงส์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านในตำบลควนหนองหงส์ หมู่ที่หนึ่ง บ้านกาโหใต้ หมู่ที่สอง บ้านวัดใหม่ หมู่ที่สาม บ้านควนหนองหงส์ หมู่ที่สี่ บ้านทุ่งโป๊ะ หมู่ที่ห้า บ้านทุ่งเตย หมู่ที่หก บ้านท่าข้าม ประวัติความเป็นมาของตำบลควนหนองหงส์ องค์การบริหารส่วนตำบลควนหนองหงส์ ยกฐานะจากสภาตำบลเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยกระทรวงมหาดไทย ได้ประกาศจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลตามมาตราที่ สี่สิบ และมาตราที่ เก้าสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครั้งที่สอง จำนวน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่ง โดยมีการเลือกสมาชิกในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และควนหนองหงส์นั้นเป็นทั้งชื่อตำบลและชื่อหมู่บ้านจนมาถึงปัจจุบัน สาม ศาสนา ความเชื่อ ศาสนสถานในตำบลควนหนองหงส์ หนึ่ง วัดกาโหใต้ สอง วัดใสทุ่งนา สาม วัดใหม่ สี่ สำนักสงฆ์บ้านท่าข้าม ห้า วัดควนหนองหงส์ การนับถือศาสนาในตำบลควนหนองหงส์ คนในตำบลควนหนองหงส์ นับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำบลควนหนองหงส์ ตาพรานบุญ วัดกาโหใต้
สี่ เศรษฐกิจ เกษตรกรรมในตำบลควนหนองหงส์ ได้แก่ การเลี้ยงสัตว์ เช่น หมู ไก่ และวัว และมีการปลูกพืชพันธุ์ต่าง ๆ พืชสวยงาม และผักต่าง ๆ
วัฒนธรรมและภูมิปัญญา
ประเพณีตำบลควนหนองหงส์ ประเพณีลากพระ ประเพณีลอยกระทง
ภูมิปัญญาในตำบลควนหนองหงส์ ภูมิปัญญาในตำบลควนหนองหงส์ คือ การทำไม้กวาดดอกหญ้า
หก บุคคลสำคัญ
นายเหิม ทิพโพธิ์ ชื่อเล่นเหิม เป็นหมอพื้นบ้านรักษาคนภายในหมู่บ้าน
อาชีพของคนในตำบลควนหนองหงส์ คนในตำบลควนหนองหงส์ ทำอาชีพกรีดยาง ทำสวน และทำนาเป็นส่วนใหญ่